เขาบอกว่าที่นี่นะลายการผลิตใช้หุ่นยนต์เนี่ย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ตัวนี้กำลังติดหลังคานะครับนี่ทากาวแล้วก็มาวางนี่ตัวหัวตู้ ฟืบแล้วก็เชื่อม เครื่องยนต์เนี่ยก็จะถูกประกอบแล้วก็ยกขึ้นไปนะครับถ้าเป็นรถไฟฟ้าไอ้ตัวนี้จะยกแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มอเตอร์แทนเครื่องยนต์
เดี๋ยวเราจะขับลงน้ำนะฮะ ยิ่งขับช้ายิ่งดีกับรถนะ
บุกโรงงานรถบรรทุกไฟฟ้าอันดับหนึ่งของจีนก่อนเข้าไทยกับแบรนด์ foton คุณภาพมาตรฐานการผลิตเป็นอย่างไรทำอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้พามาดูกันครับ โยสวัสดีครับผมผมเวลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับตอนนี้นะครับผมตามมาดูรถบรรทุกไฟฟ้าถึงเมืองจูเฉินประเทศจีนนะครับซึ่งโรงงานที่ผลิตนี่ก็คืออยู่ขวามือนะครับเป็นโรงงานผลิตรถบรรทุกไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับต้องบอกว่าอันนี้เป็นหนึ่งใน ยี่สิบสอง โรงงานของทาง foton กรุ๊ปนะครับ ยี่สิบสอง โรงงานแบ่งเป็น สิบหก โรงงานที่ผลิตรถนะครับและ หก โรงงานที่ผลิตชิ้นส่วนนะครับซึ่งต้องบอกว่าผลิตตั้งแต่รถบรรทุกเล็กรถบรรทุกกลางรถบรรทุกใหญ่เป็นถึงหัวลากนะฮะแล้วก็มีรถที่เป็น passenger car หรือรถที่ใช้ส่วนบุคคลอย่างพวกรถตู้รถกระบะอีกด้วยนะแต่เสียดายไม่ได้ทำตลาดบ้านเรานะครับทีนี้เรามารู้จักกับ foton กันสักหน่อยว่าเขาเป็นใครมายังไงเชื่อถือได้ไหมนะครับแบรนด์ foton ครับเป็นแบรนด์ในเครือของกลุ่มอุตสาหการยานยนต์ปักกิ่งหรือ บี เอ ไอ ซี นะครับก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะฮะปีนี้ก็ ยี่สิบหก ปีแล้วนะครับเขาบอกว่าขายรถออกไปแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด ล้านคันนะครับที่บอกว่ายอดขายดีอันดับหนึ่งเนี่ยก็คือกลุ่มที่เป็นรถเชิงพาณิชย์นะครับขายออกไปทั่วโลกเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยหกแสนกว่าคันนะครับในประเทศเองอย่างเดียวก็ ห้าแสน คันแล้วนะครับซึ่งถือว่าโอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็มีการจับมือกับบริษัท ซี พี นะครับเกิดเป็น cp foton ทำตลาดในบ้านเราตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง นะครับโดยเน้นกลุ่มรถพลังงานใหม่นะครับซึ่งตอนแรกเขาทำตั้งตลาดพวกรถน้ำมันนะฮะดีเซลแล้วตอนนี้กำลังเน้นมากๆก็คือ EV นะครับเราจะตามมาดูว่าเขาผลิตยังไงเชื่อถือได้ไหมนะครับและที่สำคัญวันนี้มี test ตัวที่จะเข้าไทยด้วยนะครับเราไปดูลายการผลิตกันเลยดีกว่านะครับนี่ถึงแล้วแลกบัตรก่อน เท่าที่เห็นนะครับลายของ welding นะครับจะเป็นลายที่เรียกว่า modular นะครับคือทุกลายเนี่ยก็จะผลิตนะอย่างตัวนี้ผลิตห้องโดยสารตัวนี้ผลิตพวกอุปกรณ์ย่อยนะครับแล้วก็จะไปรวมเชื่อมทั้งคันนะครับก็คือเพื่อไม่เสียเวลาทำคู่ขนานกันไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะให้เห็นภาพเราไปเห็นตัวที่เป็นคันนะครับจะเห็นภาพมากกว่านะครับซึ่งก็คืออยู่ลายสุดท้ายนะครับนี่นี่ที่เขาเชื่อมเสร็จแล้วจะเป็นอันนี้ นี่นะครับคือลายที่เชื่อมตัวแชสซีนะครับอย่างที่เราเห็นนะว่าชิ้นส่วนย่อยนะครับจากลายหนึ่ง สองเนี่ยจะมาประกอบเป็นตัวรถที่นี่นะครับเท่าที่ดูตัวนี้นะจะเห็นหุ่นยนต์ในการเชื่อม spot welding นะฮะก็คือเชื่อมเป็นจุดปากปากปากอย่างนี้นะครับตัวนี้นะเป็นหุ่นยนต์ขยับได้เจ็ดแกนนะเจ็ด axis นะครับแล้วก็มาเชื่อมต่างๆได้อย่างแม่นยำนะฮะเขาบอกว่าที่นี่นะลายการผลิตใช้หุ่นยนต์เนี่ย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีก สามเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าเป็นคนนะเดี๋ยวเราไปดูว่าคนยังทำงานตรงไหนนะครับนี่ไงฮะ สามเปอร์เซ็นต์ ที่เราเห็นนะครับก็คือจากที่หุ่นยนต์เชื่อมเสร็จแล้วนะครับถูกส่งออกมาเนี่ยอันนี้ก็จะมีคนมาเก็บเชื่อมนะครับรอยเชื่อมนะตรงที่มันซับซ้อนตัวแขนหุ่นยนต์มันเข้าไม่ได้นะครับแล้วก็มีเก็บแนวเชื่อมนะครับเสริมความแข็งแรงพร้อมกับ inspection นะฮะดูว่ารอยเชื่อมมันครบเชื่อมดีไหมนะครับนี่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 ครับมีเชื่อมแบบใช้ลวดด้วยนะอ่าเห็นไหมเชื่อมตามจุดนะครับ ไอ้ที่เขาเชื่อมเป็นแนวเชื่อมนะฮะยาวๆเนี่ยคือเชื่อมเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับจะเห็นว่าจะเป็นการเชื่อมไอ้ตัวท่อนไปนะครับกับตัวแชสซีเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวคานรับน้ำหนักนะส่วนแชสซีเนี่ยไอ้เชื่อมจุดๆเนี่ยคือเชื่อมเพื่อให้มันอยู่ก่อนนะครับแล้วก็จะมาเชื่อมเก็บรายละเอียดเสริมความแข็งแรงที่หลังนะนี่คนเขากำลังเก็บรอยเชื่อมอยู่ จากแชสซีนะครับที่เชื่อมเสร็จแล้วนะครับก็จะมาตรงนี้นะตรงนี้นี่ต้องบอกว่าหุ่นยนต์ฉลาดมากนะครับคือแขนมันนอกจากจะเป็นแขนเชื่อมแล้วนะมันเป็นการหยิบ part มาหยิบ part มาวางบนแชสซีนะครับซึ่งก็คือเป็นพื้นห้องโดยสารนะครับแล้วก็จะเป็นเหมือน jig นะแล้วมันก็เอาวางไว้บนบน part อย่างนี้นะครับพอวางไปบน jig เสร็จไอ้ตัวนี้มันก็ล็อกนะครับเพื่อให้มันได้ตำแหน่งนะหลังจากนั้นมันก็จะเปลี่ยนเป็นแขนเชื่อมนะครับเอามาเชื่อมตามจุดต่างๆนะครับซึ่งจะมีสอง station นะครับก็คือ station นู้นกับ station นี้พอเชื่อมเสร็จมันก็เอาออกนะครับนี่มันเอาออกแล้วนะนี่คือเชื่อมเสร็จแล้วหยิบ jig ออกนะครับไอ้ jig ที่จับไอ้ตัว part ขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นคนเนี่ยเอามาเชื่อมนะครับก็คือเก็บส่วนที่หุ่นยนต์เชื่อมไม่ได้นะครับมาเก็บที่เหลือนะโดยใช้เครื่องเชื่อมเนี่ยมีสามแบบนะ ลึกกว้างแบบมีตัว C บนข้างนะครับแล้วก็มีตัวนี้นะฮะ เนี่ยเก็บรายละเอียดนะครับแล้วก็เคาะดูความแข็งแรงรอยเชื่อมว่าเชื่อมสมานกันดีไหม หลังจากนั้นนะครับนี่เราก็จะเริ่มเห็นหน้าตานะครับแชสซีห้องโดยสารนะครับลายการผลิตนี้นะฮะโอ้โหเมื่อกี้เห็นตรงนั้นเนี่ยมีทั้งตัว single cab นะครับสองประตูแล้วก็ตัว double cab นะครับที่เป็นสี่ประตูด้วยนะครับก็คือเป็นลายใช้ผสมผสานไปด้วยกันนะเป็น flexible line นะครับไม่ใช่แค่ cab กับ double cab นะ EV กับน้ำมันก็ผลิตลายนี้เหมือนกันนะครับคือลายนี้ยืดหยุ่นมากเลยนะครับ หลังจากที่ประกอบตัวแชสซีนะครับพื้นห้องโดยสารและห้องเครื่องเสร็จแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเห็นว่ามีหุ่นยนต์ สามสี่ ตัวเนี่ยมาประกบด้านข้างนะครับด้านหน้าด้านหลังนะออกมาเป็นห้องโดยสารแบบนี้นะครับอันนี้คือประกบแล้วก็เชื่อมแล้วนะครับหลังจากนั้นนะก็จะให้คนมาเก็บรายละเอียดเชื่อมด้านในนะฮะแบบนี้นะครับจะเห็นว่าหลังคายังไม่มีนะครับมีแค่ด้านข้างด้านหน้านะครับแล้วก็จะถูกส่งไป process ถัดไปก็คือเนี่ยเอามาประกอบหลังคานี่เขาเตรียมมาแล้วนะตัวหุ่นยนต์เตรียมรอแล้ว นี่ตัวนี้กำลังติดหลังคานะครับ นี่ทากาวอันนี้เป็นกาวทาเสร็จแล้ว แล้วก็มาวางนี่ตัวหัวตู้ ฟืบบีบนะฮะแล้วก็เชื่อม เออติดหลังคากันประมาณนี้นี่มาเชื่อมแล้วเนี่ยเชื่อมแล้ว พอผลิตเสร็จแล้วนะครับเชื่อมหัวเสร็จแล้วเนี่ยจะขึ้นลิฟต์ไปแล้วก็ลงมาฝั่งนี้นะครับคือลายการผลิตมันเป็นตัว U นะฮะนี่ นะครับฟืบลงมามาประกอบตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นพวกรายละเอียดนะครับเก็บรายละเอียดการเชื่อมในห้องโดยสารประตูออกมาจนเสร็จนะครับ ที่เราเห็นทั้งลายด้านหลังนี้นะครับตอนนี้นะเขาเป็นใช้ประกอบตัวห้องโดยสารนะครับของตัวรถบรรทุกเล็กนะครับซึ่งตรงนี้นะผลิตลายนะฮะทั้งตัวน้ำมันและไฟฟ้านะครับ single cab double cab นะครับจะเห็นว่าตัวนี้คือ jig ที่ใช้ยึดเพื่อจะทำการเชื่อมนะครับอันนี้เขาเชื่อม spot โดยการใช้คนนะครับอย่างเงี้ยอันนี้ใช้คนเชื่อมนะครับความเจ๋งของตัวนี้นะเราเห็นว่า jig เนี่ยอลังการมากนะครับคือมันเป็นระบบไฟฟ้าแล้วก็ลมนะครับซึ่งมีปุ่มควบคุมนะเมื่อกี้ผมก็ถามคนจีนด้านหลังว่าเฮ้ยปุ่มพวกนี้มันคืออะไรนะครับซึ่งเขาบอกว่าไอ้ปุ่มเนี่ยแดงกับเขียวเนี่ยคือหนีบกับปล่อยนะแดงก็คือปล่อยเขียวก็คือทำงานก็คือหนีบนะครับแต่ความเจ๋งคือพอด้วยความที่มันเป็นลายในการผลิตร่วมกันทั้ง EV แล้วก็น้ำมันแล้วก็ตัวสองประตูสี่ประตูนะครับมันเลยมีโหมด Single Cab Double Cab นะครับเพราะว่าความยาวของตัวหัวมันไม่เท่ากัน แล้วก็ตัวนี้จะมีบอกว่า EV กับน้ำมันด้วยผมก็เลยถามว่าเอาแล้ว EV กับน้ำมันต่างกันยังไงเขาบอกอย่างเช่นตัวพื้นห้องโดยสารเนี่ยถ้าเป็นน้ำมันมันจะมีร่องหลบขึ้นมาหลบเครื่องยนต์นะครับแต่ถ้าเป็น EV พื้นมันจะเป็นเรียบนะดังนั้นนะไอ้จุดยึดหรือจุดจับมันก็เลยแตกต่างกันเขาเลยก็ต้องทำเนี่ยมีเลือกโหมดนะฮะโหมดน้ำมัน EV รวมกระทั่งความยาวบางรุ่นที่มีความยาวต่างกันนะฮะก็ต้องเปลี่ยนโหมดเช่นกันนี่คือ jig Universal สำหรับห้องโดยสารรถบรรทุกเล็กทั้งหมดนะครับนี่เดี๋ยวเตรียมเสร็จก็จะไปประกอบฝั่งนู้น นี่นะครับฝั่งนี้นะก็จะมาเก็บรายละเอียดห้องโดยสารที่บอกนะเพิ่งจะเห็นว่าหลังคาเนี่ยเขาใช้ยิงนะครับยิงเหมือนยิงสกรูอัดเข้าไปนะครับแล้วก็มีการเชื่อมเก็บภายในเชื่อมเสร็จแล้วนะครับนี่กำลังเก็บรายละเอียดนะก็จะติดนู่นติดนี่อุปกรณ์นะครับสำหรับติดอุปกรณ์ภายข้างในแล้วก็มาเช็ครอยเชื่อมตรงนี้เป็น inspection จุดที่หนึ่งนะครับซึ่งเขาก็จะมาดูเรื่องของแนวรอยเชื่อมต่างๆนะฮะแล้วก็ตรงไหนไม่โอเคเขาจะมาเก็บรายละเอียด หลังจากผ่าน คิว ซี อันแรกนะครับเก็บรอยเชื่อมแล้วก็จะมาประกอบประตูนะครับถ้าผ่านนะมีการเช็ค gap เช็คระยะนี่เช็คดูว่าเออมัน smooth ไหมช่องว่างตามประตูถูกต้องหรือเปล่านะไม่งั้นเขาก็จะมาขันปรับกันอย่างนี้ เรามาถึง line final คิว ซี นะครับของตัว Process Welding นะครับก็คือจะเห็นรถว่ารถเนี่ยถูกเชื่อมมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเขาก็จะมาทำการตรวจเช็คนะครับจุดเชื่อมแนวเชื่อมการประกอบตัว body ประตูนะครับซึ่งถ้าตรงนี้ผ่านเรียบร้อยนะจะถูกส่งขึ้นไปชั้นสองนะครับเพื่อไปทำการล้างไปชุบกันสนิมแล้วก็ทำสีต่อไปเดี๋ยวเสร็จจากลายนี้แล้วเราจะไปตัว Assembly นะครับหรือประกอบตัวรถนะลายนั้นน่าจะเห็นภาพเห็นความเป็นรถมากกว่านี้นะครับโอเคไปเดี๋ยวไป line Assembly กันต่อ หลังจากที่พ่นสีเสร็จแล้วนะครับตัวรถเปล่าๆนี่จะลงมานะครับนี่คือรถที่ไม่มีประกอบอะไรเลยจะมาเริ่ม Assembly กันที่ลายตรงนี้นะครับซึ่งก็จะเตรียมอุปกรณ์นะครับรถคันหนึ่งห้องโดยสารมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีสายไฟนะครับแล้วก็มีตัวกรอง วี ซี ยู นะครับมีโช้คดิสเบรกนะครับชุดเกียร์คอนโซลบุพื้นบุหลังคากระจกที่จับประตูแล้วก็จะไปทำการ inspection จุดแรกนะครับของห้องโดยสารเนี่ยจะอยู่ตรงท้ายลายตรงนี้นะครับ line inspection หรือ คิว ซี อันแรกนะครับเขาก็จะมีการเช็คนะครับว่าประกอบอะไรบ้างถูกต้องไหมโดยที่ทาง คิว ซี เนี่ยจะใส่เสื้อสีต่างกันก็คือสีเทานะครับนี่ถ้าเป็นคนในลายเนี่ยจะใส่เสื้อสีน้ำเงินนะครับเนี่ยเขาก็จะส่องไฟเช็คตามจุดความแข็งแรงของการประกอบในห้องโดยสารนะครับ ทำออกมาถ้าไม่เสร็จเขาก็จะหยุดลายอย่างนี้นะนี่หยุดนะครับไม่ปล่อยผ่านนะถ้าเสร็จแล้วลายถึงจะเคลื่อนไปต่อ ก็หลังจาก คิว ซี นะจะเห็นว่าใส่กระจกข้างประตูเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเขาก็จะเอามาใส่กระจกหน้ากระจกหลังชุดคอนโซลนะครับแล้วก็ wiring ระบบแอร์นี่กำลังใส่คอนโซลเลยนะครับ ปึ๊บแล้วก็ต่อพวกไฟระบบแอร์ออกมาข้างนอกนะครับ coolant จากลายแรกนะครับที่ประกอบในห้องโดยสารเสร็จแล้วนะก็จะถูกยกขึ้นมาข้ามมาชั้นสองนะครับลงมาที่ลายประกอบด้านนอกรถนะที่จะเน้นข้างล่างนะก็จะถูกแขวนออกมาอย่างนี้นะครับส่งออกมานะก็จะประกอบไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับตัวกันโคลงนะครับรวมกระทั่งเครื่องยนต์นะครับก็จะถูกประกอบที่ลายนี้นะครับความเจ๋งนะฮะต้องบอกว่าลายนี้เป็นลายที่เขาใช้ผสมทั้งน้ำมันไฟฟ้า single cab นะสองประตูสี่ประตูอ้าวแล้วมันจะรู้ได้ไงว่าจะต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับต้องบอกว่าเบื้องหลังเนี่ยเขามีระบบที่เรียกว่า ดับเบิลยู พี เอส นะครับในการใช้ตัวหุ่นยนต์นะครับเตรียมอุปกรณ์มาเนี่ยอย่างหุ่นยนต์ เอ จี วี เนี่ยจะเป็นหุ่นยนต์ที่เตรียมอะไหล่มานะครับของหนักๆเนี่ยก็คือแบกมาให้ match กับตัวรถนั้นๆรุ่นนั้นๆที่จะประกอบไม่งั้นมันผิดรุ่นนะครับยิ่งเครื่องยนต์เนี่ยยิ่งซีเรียสใหญ่นะนี่เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เนี่ยก็จะถูกประกอบแล้วก็ยกขึ้นไปนะครับซึ่งถ้าเป็นรถไฟฟ้านะครับไอ้ตัวนี้จะยกแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มอเตอร์แทนเครื่องยนต์ หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับอ่าประกอบตัวเครื่องยนต์เสร็จแล้วเนี่ยก็จะถูกขึ้นลายขึ้นมาขึ้นมาชั้นสองอีกแล้วนะครับเพื่อไปฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะเห็นว่ารถเนี่ยค่อนข้างใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะฮะเหลือเก็บระบบสายเหลือถังน้ำมันชุดท่อไอเสียนะครับจะมาถูกประกอบในลายนี้นะครับคือพอสุดลายเนี้ยรถแทบจะเขาเรียกว่าสำเร็จเลยนะครับ นี่ครับเขากำลังประกอบล้อนะฮะจะเห็นว่าด้านข้างรถเนี่ยมันจะมีตัวเลขบอกด้วยนะครับว่าตัวรถเนี่ยน้ำหนักไม่เกินเท่าไหร่อย่างที่บอกว่าพอเป็นลายรถบรรทุกเล็กเนี่ยน้ำหนักเนี่ยเขาบอกว่าไม่เกินสามตันนะครับคือน้ำหนักรวมการบรรทุกเนี่ย gross weight จะไม่เกินสามตันนะครับถ้าเกินกว่านั้นจะเป็นรถบรรทุกไซส์กลางแล้วนะครับเนี่ยอย่างสองประตูเนี่ย สองพันสองร้อยแปดสิบ ถ้าสี่ประตูนะครับจะ สามพัน ประมาณ สามพัน หรือสามตันกว่าๆนี่เองนะครับ เรามาพูดถึงกำลังการผลิตบ้างว่าที่นี่ผลิตได้เท่าไหร่นะครับนี่จะเห็นว่ามีบอร์ดนะฮะบอร์ดจะพูดถึงกำลังการผลิตนะตัวเลขด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเป้านะครับตัวเลขด้านหลังเนี่ยจะเป็นกำลังที่ผลิตได้นะตอนนี้ว่าผลิตแล้วกี่คันนะครับซึ่งเขาบอกว่าทั้งหมด สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม คันอันนี้คือเป้าของเดือนนี้นะครับอ๋อมีออเดอร์มาเท่านี้นะฮะหนึ่งร้อยสามสิบนี่เป็นวันนะครับแล้วลงมานี่คือเป็นกะส่วนด้านล่างคือประสิทธิภาพนะครับ เก้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ดูว่า in กับ out นะครับเป้าที่ตั้งกับผลิตได้จริงเนี่ยใกล้เคียงกันเท่าไหร่แล้วนะครับ เมื่อกี้คุยกับเขาถามว่าแล้วตรงนี้ inspection ยังไงนะครับเขาบอกว่ามันจะมีเครื่องในการ test นะครับก็มีทั้งเครื่อง test น้ำมันแล้วก็เครื่อง test ไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่อง test น้ำมันกันนะครับ นี่คือเครื่อง test น้ำมันนะครับ นี่ ดึงออกมานะครับแล้วเขาก็จะไปเสียบตรงที่เติมน้ำมันนะครับ เนี่ยเสียบตรงนี้นะครับแล้วดูว่าเอ้ยน้ำมันรั่วหรืออะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นเครื่อง test นะฮะอันนี้ก็จะไปเสียบกับระบบตัวกล่องของรถนะครับ นี่คือ test ของระบบเครื่องยนต์น้ำมันนะครับ ใน line Final Assembly นะครับที่เราเห็นนะครับนี่ก่อนจะประกอบเสร็จนะครับถ้าเป็นรถ EV เนี่ยหลายคนก็กังวลว่าเฮ้ยถ้าเป็นรถ EV เรื่องไฟมีการ inspection หรือเปล่านะครับตัวนี้นะจะมีการตรวจสอบ inspection ด้วยเครื่องนี้นี่นะครับเอาไว้ตรวจสอบรถที่เป็น EV นะครับเพราะรถน้ำมันเขาจะมีตรวจเรื่องของน้ำมันรั่วอยู่แล้วถ้าเป็น EV ต้องเป็นเครื่องที่เป็นไฟฟ้านะครับ เราเปิดขึ้นมานะฮะนี่เมื่อกี้ก็ถามเขานะครับเขาก็เลยเปิดให้ดูว่าปกติเวลา EV เนี่ยเขาจะเช็คยังไงบ้างนะครับอย่างแรกเลยเขาจะมีการเสียบชาร์จนะครับนี่หัว ดี ซี นะครับแล้วก็ เอ ซี นะครับเสียบชาร์จดูว่าระบบการชาร์จเนี่ยทำงานได้ดีไหมนะครับไฟรั่วหรือเปล่านะครับถามว่าจะรู้จากไฟรั่วได้ยังไงมันก็จะมีตัวที่เอามาใช้ในการหนีบตามจุดต่างๆดูว่าเฮ้ยไฟมันรั่วลงตัวถังหรือไม่นะครับ หลังจากที่เราเห็นเครื่อง test ไปแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลายที่เขาประกอบฝากระโปรงนะครับนี่มี คิว ซี นะฮะมาตรวจเช็คนะครับโอ้เป็นสี two-tone ซะด้วยนะฮะไม่เคยเห็นกระบะทรงนี้สี two-tone นะครับก็มาเช็คระบบไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับว่าระบบไฟทำงานปกติไหมนะฮะหลังจากนั้นก็จะไปประกอบตรงท้ายกระบะนะครับแล้วก็ไป Final คิว ซี หลังจากนั้นก็จะเอาไป test วนในสนามดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับตัวลายที่เขาไว้ทดสอบนะฮะว่ารถเครื่องยนต์ทำงานไหมก็คือต้องสตาร์ทนะครับเพราะว่าในลายเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการเติมน้ำมันนะครับ เนี่ย test แล้วก็หมุน dyno นะครับหลังจากนั้น test เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเอารถออกมานะครับ แหมเรามาถึงเวลาที่เรารอคอยแล้ว ก็คือเราจะไป test กันนะครับไปดูในสนาม test นะครับซึ่งตัวที่ test เขาบอกว่าจะหาเป็นไฟฟ้ามาให้เดี๋ยวเราไปดูว่าตัว test จะเป็นคันไหนสาธุขอให้เป็นไฟฟ้าเถอะ ก่อนจะไปสนาม test นะเห็นขับแวะมาตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็จะตรวจสอบช่วงล่างแชสซีนะครับระบบเบรกนะฮะดูว่าระบบเบรกอย่างพวก เอ บี เอส เนี่ยทำงานหรือเปล่านะครับนี่ต้องมาเช็คนะฮะ นี่แล้วก็ไปจนถึงนู่นนะครับ ท้ายสุดนะครับก็คือจะเป็น rain shower test นะเพื่อดูว่ารถเวลาเจอฝนนะครับมีน้ำรั่วน้ำเข้าอะไรหรือเปล่านะครับ และนี่คือสถานที่ test รถนะครับนี่นะฮะทุกคันต้องผ่านทางนี้ และนี่ครับตัวนี้นะพระเอกของเรานะครับก็คือเจ้าตัว Foton EV นะหรือ ที เอ็ม อี วี นะครับที่นี่เรียกว่า ที เอ็ม หนึ่ง นะฮะแถมเป็นพวงมาลัยขวาแล้วด้วยนะครับนี่พวงมาลัยขวาแล้วตัวเข้าไทยนะครับเรามาดูสเปคกันนิดนึงนะครับนี่ก็คือแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับสามสิบแปดกิโลวัตต์อาวขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์นะครับนี่มอเตอร์นะครับขนาด สามสิบทับหกสิบ นะประมาณ แปดสิบ แรงม้านะครับเดี๋ยวตัวนี้นะฮะเขาจะส่งมอบเนี่ยเดือนหน้า สองร้อย กว่าคันนะครับให้ลูกค้าที่ประเทศไทยนี่จะได้เห็นนะฮะว่าลุยน้ำแล้วแบตเตอรี่จะเป็นยังไงไหมมอเตอร์ลุยน้ำจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับไปพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเตรียมตัว test กันครับ
เราจะลองขึ้นทาง slope นะฮะหลังจากที่เราเริ่มขับนะครับอ่ะอันนี้เราจะค่อยๆขึ้นช้าๆอ่ะแล้วดูว่าเบรกอ่ะค่อยๆขับช้าๆปึ๊บนี่เราขึ้นมาแล้วให้ดูว่าตัวรถเนี่ยกำลังมันไหวไหมนะฮะนี่ค่อยๆลง ปึ๊บเดี๋ยวลงแกกลัว นะฮะตอน test เนี่ยเราจะ ขับความเร็วสักประมาณไม่เกินสี่สิบนะครับในทางตรง ปึ๊บ เออถือว่าวงเลี้ยวค่อนข้างดีนะแคบ มันเป็นรถบรรทุกเล็กนะครับ ตัวนี้วิ่งได้สองร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จนะฮะ ก็ถือว่าโอ้ สบายๆแต่ก็เด้งนิดนึงนะตามสไตล์รถบรรทุกนะ และเดี๋ยวเราจะไปสถานีที่ลองเบรกดูว่ามันฉลับออกไหมนะครับ โอเค โอเคโอเคโอเค นะครับ ลุงแกก็กลัวนะฮะ โอเคพูดภาษาไม่ค่อยเข้าใจเขาด้วย หลังจากนั้นนะเราจะมาทดสอบวงเลี้ยวนะในการเข้าตัว turn มันนะครับสอบวงเลี้ยว นี่ ถือว่า สบายๆนะครับ วงเลี้ยวอ่าวงเลี้ยวไม่ได้ ไม่ได้ แคบ ไม่ได้ไม่ได้แบบกว้างมากนะครับตัวนี้ถือว่าวงเลี้ยวเลี้ยวง่าย ปึ๊บ อ่า เราจะมาด่านขรุขระนะครับ ซึ่งด่านขรุขระอันแรกเนี่ยจะเป็นตัวดูว่าเฮ้ยพอล้อไม่ติดเนี่ยมันจะฟรีไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะค่อยๆขับช้าๆนะฮะ ปึ๊บ เนี่ยมันจะมีจังหวะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวมันจะมีกึกหนึ่งนะฮะเพราะว่าถ้ามีล้อลอยสักอันหนึ่งเนี่ยตัวเนี้ยมันจะขับแล้วก็ดึง อ่ะอ่าอ่ะ อ่ะเห็นไหมมันจะมีกึกๆนะฮะเหมือนล้อฟรี จะตัด torque นะครับแล้วก็ดึงขับ อ่า โอเคเนี่ย โอเค อันนี้ต้องส่งหน่อยนะฮะว่าล้อมันลอย โอเค โอ้โหนี่ทางขรุขระโอ้โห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  โอ้โห โอ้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  โอ้ค่อยๆเติมคันเร่งโอ้โห ถนนใครทำไม่เสร็จพระรามสองหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะขับลงน้ำนะฮะ เวลาเราขับรถไฟฟ้าลุยน้ำนะครับเนี่ยอันนี้คือ water dive test นะครับ ขับลุยน้ำนะครับควรขับความเร็วให้ต่ำที่สุดนะครับ ถึงน้ำไม่เข้านะเจอแรงดันน้ำแบบนี้เนี่ยตีเข้าไปมันก็ ทำให้ตัวกั้นน้ำรั่วเนี่ยหยุดได้นะฮะนี่เขาบอกว่าขับความเร็วสัก ช้าๆนะฮะ จริงเขาแนะนำไม่เกินสิบห้านะฮะนี่เราค่อยๆขับไป อืม ยิ่งขับช้ายิ่งดีกับรถนะครับนี่ อืม ความสูงน้ำนี่น่าจะประมาณเลยครึ่งล้อ โอเค นะครับขับลุยน้ำมาเรียบร้อยแล้ว
เป็นอันเรียบร้อยนะสำหรับการทดสอบรถนะฮะเจ้าตัว Foton หรือ cp foton ที่ทำตลาดในประเทศไทยกับเจ้าตัว ที เอ็ม อี วี คันนี้นะครับเป็นไงกันบ้างนะเราเริ่มเห็นภาพนะได้รู้จักว่า Foton คือใครการผลิตแบบไหนจากจุดเริ่มต้นจนออกมาเป็นคันนะมีขั้นตอนการตรวจสอบทุก process อย่างที่เราเห็นนะแล้วก็ test ทุกคันนะครับสามารถเชื่อมั่นได้เลยนะครับซึ่งในนี้นะพูดถึงว่ารถ EV จริงๆเนี่ยก็ยังมีข้อจำกัดอยู่นะเรื่องของระยะทางการชาร์จแบตที่นานนะครับซึ่งวันนี้นะทาง Foton เองก็มองเรื่องของ process การชาร์จให้เร็วขึ้นนะ Ultra Fast Charge นะได้ถึง แปด ซี นะหรือ แปด เท่านะรวมกระทั่งเทคโนโลยี Swap Battery นะครับและพูดถึงเทคโนโลยีไฮโดรเจนที่สามารถวิ่งได้ไกลขึ้นในอนาคตนะครับและนี่นะครับคือเทคโนโลยียานยนต์ในอนาคตนะครับนอกจากพลังงานสะอาดแล้วยังมียานยนต์ไร้คนขับที่ Foton กำลังทำอยู่อีกด้วยเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะสำหรับวันนี้ที่ผมพามาดูแบรนด์ Foton ที่โรงงานผลิตที่เมืองจู้เฉินประเทศจีนนะครับคิดเห็นว่ายังไงสนใจตรงไหนนะสามารถคอมเมนต์ออกมาได้เลยด้านล่างนี้นะถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะเออ เหนื่อยเลยฮะทั้งวันนะที่พามาดูโรงงานนะครับ ไว้ถ้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจจะพามาดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ